ดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเกมตัดหัวยักษ์นั่นเองไม่ใช่ยักษ์ไททัน โอเคถึงเวลาไปตัดคอยักษ์แล้วไม่ใช่ยักษ์ตีไททันนี่หว่า กูจำผิดตัวขอโทษทีเพื่อน จะ ชนะเลิศ หน้าทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะน่ะ หน้าไปอยู่ตรงแขน งงมาก ซากุเม ฮิโยชิ ซากุเม เย้ชนะ อีกครั้งครั้งนี้ของเราทำไม่ได้ เป็นไงล่ะ ไททันต้อง กูเป็นไททันที่ใหญ่เว้ย ไม่ใช่ตัวเล็กๆกูจะต่อยพวกที่ ตัวเล็กๆ แล้วก็กูคือเอเลนนะ ตอนนี้กลับมาเป็นเอเลี่ยนตัวเล็กๆอีกครั้ง เพราะไม่ใช่ไททันอีกแล้ว โจ ตัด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  ฉันจะตัดแก โจ ตัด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  สร้างความเสียหายสุดๆ อยากเป็นไททันอ่ะโอ๊ยตัวอะไรเนี่ย คนเหรอ ช่างกันแล้วกันนะ โจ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  ไปไปไปเก่ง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 ตาย ไอหนึ่ง เหลืออีกสองชงเก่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 ง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเก่ง ไททันนี่มันหนังแรงหนัง หนักจริงๆเพราะว่า ตัดเท่าไหร่ก็กว่าจะเข้า อุปกรณ์เราคือ เลยต้องใช้ของ ที่มี damage สูง ตัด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  เย้ ฉันต้องฆ่าพวกไททันพวกนี้ ฉันจะไปแล้วนะถึงเวลา วู้โอ้สุดยอดไปเลย ตัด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 เนี่ยตัดไหนเห็นเหลือแต่ขี้เลย จะทำอะไรกันจะทำอะไรกันแหละ เป็นไงล่ะ ฉันเก่งไหม เอ้ยล่ะ พลัง power up บูท บูทบูท power up โอ้ตบเร็วขึ้นเหรอฉันก็ฟันมันเร็วขึ้น ปีนได้เหมือนกันเลย ดูฟันคอ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง นี่แต่เป็นไงล่ะคอขาดแขนขาดไปสิ ไอ้เจ้ายักษ์อักเงอร์ ถึงเวลาเปลี่ยนตัวละครแล้ว ไม่ตัวละครเราไม่อยากเป็นผู้หญิง เลือกตัวละครกัน สุ่มว่าจะได้ตัวอะไรนารูโตะ กูเอานารูโตะได้ไหมอ่ะกูไม่ชอบ กูไม่ค่อยชอบนารูโตะ เท่าไหร่ ได้ตัวนี้ กูรับไม่ได้กูเอาตัวเดิมกูดีกว่า ไปเลยไอ้ทุกคน ถ้าทุกคน ชอบ เกมนี้ กดไลค์ให้ด้วยนะ เกมนี้เหมาะกับคนที่ เบื่อเบื่อ อยู่แล้วก็เศร้าโทรศัพท์กากๆอยู่ ต้องเล่นเกมนี้ สนุก ปวดๆเลย ฉันคือไททันที่จะฆ่าพวกไททัน ฉันคือเอเลนอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะปกป้องบ้านเมืองของฉัน ไททันนี่กระเด็นหมดเลย ถ้าเข้าเอาประตูก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตัวใหญ่มากขึ้นแล้วไม่มีอะไรบกพร่อง เอ้ยบิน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 ไปเลยโทษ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 อยากเห็นหัวมันขาดอ่ะมันจะเป็นไง หัวขาดเร็วจัง เจอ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 ตะคอเอาไว้เหนียว แกคือไททันอะไร จริง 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 มันตายเลยไททันบ้าอะไรวะเนี่ย แต่มันก็เข้าใจได้ ไก่ไข่ ไข่ ทำไมไม่ได้วะ งง ได้เพชรก็ยังดี ขอตัวละครดีๆ อย่าเอาตัวละล่างอย่าเอาตัวละล่างขึ้นได้ไหม ได้ตัวละล่าง กูไม่ไหวแล้วละกับนารูโตะเนี่ย กูเล่นนารูโตะได้ว่าอย่างน้อยก็มีเสื้อผ้าใส่ เฮ้ยรู้จักเปล่านารูโตะมาผิดเรื่อง นี่มันเรื่องไททันแต่กับมีนารูโตะ ต้องตัดคอไททันเนี่ยเรื่องไททันแต่กับมีนารูโตะ แค่ตอนเขาเราใส่ชุดนารูโตะเท่านั้นเองอย่าทำอะไรเลย ตรงคอมันใช่ไหม นั่นเหรอคอมันอ่ะ อี ฮ่าฮ่า ฉันจะเกลียดสักหน่อย ยังไงเราไปสู้ไททัน ไททันบอสเฟส 3ขาดไปแล้ว เย้ชนะ จึ๊บจึ๊บ แต่อันนี้มันไททันของจริงแหละดูเนื้อมันสิ ไม่สีน้ำเงินสีฟ้า แต่เป็นสีเนื้อ ไอ้นี่ไททันของปลอมตัดคอแม่งเลย ในเมื่อมึงคือไททันถูกไหม อันนี้ไททันของจริงแหละไอ้สูงเท่านี้แล้วก็ตัวเท่านี้ ตัดคอง่ายทีเดียว วิ ชนะเย้ชนะแล้วเย้สุดยอดไปเลย เป็นไงล่ะวู้ โจะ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  ตัดคอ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  ตัดแขนตัดขาตัดตัวตัดขา เจอยักษ์เหรอยักษ์เหรอ ยักษ์ นี่กดช่วย แค่กดติ๊ก ติ๊กรัวๆมันก็แบบชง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  ถ้าเรา เวลาหมดก่อนที่เราก็กดทันเหรอ ก็ ตาย ใช่ตัวละครเลยตาย หนูไม่ใช่การเลื่อนอันการตัดหรอกนะใช้กัน จนตัวขาด อือหือ ตีนะ จนคอขาด เอาแขนขาด แล้วก็ปากขาดไปซะ กันอยู่ฉันคือยักษ์ ตอนที่กูเป็นยักษ์แล้วเหรอเนี่ย นี่แน่ เจอใครแล้วอยากต่อยอ่ะเจอใครแล้วอยากต่อยอ่ะ ฉันคือเอเลน ไททันที่เก่งที่สุดบนเมืองนี่ แกตัวสูงนะคิดว่าแน่เหรอ ฉันเก็บของก่อนเก็บของได้ไหมเก็บของไม่ทันอ่ะ ไอ้โจโจโจ คี ฟันที่คอแม่ คอแตกสลาย หัวแตกไป ตัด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  ตัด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  เย้คือ มาได้เพชรเลยสักก้อน ได้เยอะ แต่ได้น้อยชิบหายเลย ตัด คอเหนียวจังตัวนี้ คอไม่เห็น คอตัวอื่นไม่เหนียวเลยบางชิบ ตัวนี้โคตรเหนียว เหนียวขนาดนี้ ยิ่งเก่งขนาดไหน คนเคยเฉิด เอ๊ได้เพชร มา15ขึ้นไปที่จะช่วยตัดคอแก ตัดคอแก ตัด
สมมติข้าเอาชื่อลุงเอกลง
จบ มันตัดกูจะตัดตั้งแต่กูตัดตบกู แล้วนะครับ นัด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  ไปกันละ กูดีใจกูได้ มันเรื่องนะ ชนะแบบในดิน สุดยอด3 นาทีแล้วนี่13 นาทีแล้วนี่ ถ้าอยากดูพันนะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจิ้งจิ้ง แล้ว ก็บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ